สองยูทูบเบอร์ชื่อดัง คัลแลนแล้วก็พี่จองนั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดออกอีเวนต์ครั้งแรกทำเอาสยามเนี่ยแทบแตกเลยทีเดียวค่ะ ถ้าบอกว่าวินาทีนี้ใครกำลังเป็นกระแสที่สุดนะคะ ก็คงต้องบอกเลยว่ายกกับความฟีเวอร์นี้ให้สองหนุ่มยูทูบเบอร์เกาหลีใต้ คัลแลนแล้วก็พี่จองนั่นเองค่ะ ที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยตกหัวใจแฟนคลับคนไทยแบบถอนตัวไม่ขึ้นเลยนะคะ และล่าสุดได้สร้างปรากฏการณ์สยามแตก หลังทั้งคู่เนี่ยพากันออกงานอีเวนต์ครั้งแรกค่ะทำเอาเหล่าแฟนคลับแล้วก็ชาวด้อมใจฟู บุกมารอให้กำลังใจกันแน่นพื้นที่จัดงานเลยนะคะแถมความปังยังไม่จบแค่นี้ เพราะว่ากระแสแรงจนติดเทรนด์ในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มอีกด้วยค่ะ